ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี เพชรเมืองคอน channel นะครับ วันนี้ก็ ก็มาดูการทำความสะอาดนะครับ ยามเช้าของ pcs ฟร์ามนะครับ เป็น ฟาร์มวัวนะครับ pcs ฟร์ามครับของ ตำบลบุญทันอำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ถือว่าเป็นฟาร์มขนาดใหญ่อีกหนึ่งฟาร์มนะครับ นะครับเช้าเช้ายามเช้านะครับ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครับ กวาดขี้แล้วก็กวาด เก็บขี้ไปตากแล้วก็ กวาดทำความสะอาดนะครับ ของทุกๆวันนะครับ ต้องใช้เวลาสองชั่วโมงนะครับ แต่ละวันนะครับ นะครับ นี่บรรยากาศรอบๆครับมาดูครับ นะครับมานะครับ นี่บรรยากาศนะครับ กินหญ้ากันนะครับ ยามเช้าเล็มหญ้า นะครับทำความสะอาดทุกวันครับ คอกวัวคอกควายนี่ความสะอาดถือว่าต้องมาอันดับหนึ่งนะครับ เพราะเชื้อโรคมันมากทุกวันนี้ครับ เชื้อโรคมาก ไม่เหมือนสมัยก่อนครับ ทุกนี้ครับต้อง ดูแลเรื่องความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ทุกทุกวันนะครับ นะครับ ก่อนให้อาหารเช้านะครับ ครับก็เล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้ครับอยากให้ เอฟ ซี ได้ติดตามนะครับ อ่าและมีความรู้นะครับ ฝากนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะหาคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆขยายวงกว้างไปเรื่อยๆนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ